เรื่องจริงผ่านจอ The Series จากคดีชิงทรัพย์กลายเป็นคดีฆาตกรรม หากเรียบเรียงข้อมูลดูทั้งหมดแล้วก็จะเห็นว่าการก่อเหตุครั้งนี้มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมปืน เลือกสถานที่ เลือกเวลา อีกทั้งคนร้ายน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุคลิกภาพ และการตัดสินใจอย่างไม่เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งสังเกตได้จากดูสีหน้านิ่งเฉย ไม่มีอาการสะทกสะท้านกับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดการควบคุมตัว หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา คำตอบจากผู้เป็นแม่ที่เลี้ยงเขามา น่าจะเป็นข้อมูลที่ดี และบ่งบอกอะไรบางอย่าง ถึงที่มาของการก่อเหตุในครั้งนี้ได้
แม่เสียใจมาก
อืม
กับการกระทำของลูก เพราะว่าลูกเป็นคนดีสำหรับแม่อะก็คือเขายังยังเด็กอยู่มากอะในสายตาแม่อะ
ครับ ครับ ครับ
เขาแบบไม่เคยดื้อไม่อะไร แต่ว่า
อืม
แม่ยอมรับว่าแม่เลี้ยงลูกผิดตรงที่ว่าลูกอะเล่นเกมตั้งแต่เด็ก
อืม
คือติดเกมอะ
ครับแม่
แล้วทีนี้ เรื่องหนังเรื่องอะไรลูกลูกก็ชอบดูหนังประมาณ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นลักษณะของการวางแผนการอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมแล้วเคยคุยกับลูกบ้างไหมครับเรื่องเนี้ยเรื่องเกมเรื่องหนัง
เคยคุยว่าลูกพยายามอย่าเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
หยุดบ้างบ้าง
อืม
แต่ลูกก็ไม่เชื่อ
ครับ
น้องเคยมีพฤติกรรมลักษณะที่เรา
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยมีก้าวร้าวมีอะไรงี้ไหมครับ
ใช่ ไม่มี
อืม
เพราะลูกเป็นคนที่ไม่พูด
อืมเป็นคนเงียบๆอืมๆแม่ทีนี้มันมีกระแสข่าวออกมาว่าน้องทำไปเพื่อที่ต้องการที่จะใช้หนี้ให้กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแม่อันนี้จริงเท็จยังไงบ้างครับแม่
ใช่ จริงค่ะ
อืม
อืม
เพื่อสี่สี่ห้าปีที่แล้ว
ครับ
แม่เคยเอาเงินไปลง Gold Carry Trade
เราเราโดนโกงไปเท่าไรยังไง
ประมาณสิบกว่าล้านค่ะ คือเราไม่คิดที่จะไม่คิดว่าลูกอ่ะจะคิดแบบนี้อ่ะ
ครับ
ก็คือแบบว่าจะหาเงินให้แม่เพราะว่าทุกครั้งเราไม่เคยลำบากไง
ครับ
พอเราหมดตัวขนาดนั้นแบบจากหน้ามือเป็นหลังมืออ่ะ
อืม
ลูกก็เลยอาจจะคิดอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อาจจะคิดสั้นไปอ่ะ
หลังเกิดเหตุพ่อและแม่ของผู้ก่อเหตุก็เข้ามาขอขมาศพพร้อมกับพูดคุยกับพี่สาวของว่าที่ร้อยโทสุเทพ โดยทั้งคู่ยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมกับยอมรับว่าที่ลูกเขาก่อเหตุแบบนี้ ส่วนหนึ่งมาจากการเลี้ยงดูของพวกเขาเอง
ขอโทษจริงขอ ขอโทษอย่างสูงไม่รู้จะพูดยังไง ที่ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาส ลูกชายก็ฝากบอกว่าเขา ขอ รับผิด ทุกอย่างครับ พ่อเองก็ อาจจะเรียกเขามาไม่ที สิ่งใดที่ล่วงเกินขออภัยแทนด้วย
ไม่มีอีกแล้วคนที่เป็นกำลังหลักของบ้าน คนที่หาเช้ากินค่ำ มาเลี้ยงอีกหลายชีวิตในครอบครัว นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นโดยที่ผู้สูญเสียไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ไม่ทันได้เตรียมใจ จนทำให้พวกเขา ต้องอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวและโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง มาถึงตอนนี้ใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้ หยุดนะครับ เพราะยังไง คุณก็โดนจับอยู่ดี สงสารฝั่งผู้สูญเสียกันบ้างเถอะ
ผลกระทบเนี่ยพี่ พี่จะ มองไว้อยู่สามประเด็นเนาะ ประเด็นแรกผลกระทบกับ การดูแลในครอบครัว ซึ่งน้องน้องชายเนี่ยเขาดูแลเป็นหลักดูแล ป้าที่ติดเตียง ดูแลแม่ ที่อายุแปดสิบเนาะย่างแปดสิบแล้วป้าก็ประมาณแปดสิบสี่ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็หารายได้หลักที่ส่งให้ครอบครัวก็คือลูกของเขาเนาะค่าเล่าเรียนต่างๆหรือหรือค่าใช้จ่ายต่างๆ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องผลกระทบทางด้านจิตใจ ตั้งแต่วันนั้นมาพี่มีความรู้สึกว่าพี่กลัวคนมายิงพี่อ่ะ มันก็เป็นไปตามทฤษฎีนะ เพราะพี่เปิดดูในทฤษฎีด้านจิตวิทยาเนี่ยแล้วก็พบว่าหลังการสูญเสียบุคคลที่สำคัญโดยเฉพาะการฆาตกรรมเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนกับเราจะอยู่ในสถานการณ์นั้นซ้ำๆแล้วประเด็นที่สามก็คือผลกระทบต่อสังคมนี่หนักเลย สังคมจะอยู่ยังไงถ้ายังมีอย่างเงี้ยอยู่อ่ะใครจะเชื่อมั่นอันเนี้ยประเด็นสำคัญเลย แล้วคนขับรถไงประเด็นสังคมก็คืออย่างหนึ่งก็คือคนขับรถรับจ้างทุกคนเนี่ยเขาจะมีความ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเขาอะ ยังไง เขาก็ต้องกังวลเนาะ
ข้อมูลจากอาชญาวิทยา วิเคราะห์ไว้ว่าการก่อเหตุลักษณะนี้ ถ้าเปรียบเทียบตามหลักอาชญาวิทยาสามารถวินิจฉัยความผิดปกติได้สองปัจจัยครับ ปัจจัยที่หนึ่ง เกิดจากแรงกดดันภายใน ซึ่งต้องดูตั้งแต่การอบรมเลี้ยงดู เพราะเด็กบางคนอาจไม่เคยมีประสบการณ์ถูกทำร้ายร่างกาย แถมพ่อแม่ดูแลทนุถนอมเมื่อลูกอยากได้อะไรก็ซื้อให้ กลายเป็นว่าเด็กไม่เคยรับรู้ความเป็นเหตุเป็นผลเลย ปัจจัยที่สองเกิดจากสิ่งรุมเร้าภายนอก เริ่มจากการใช้ชีวิตของเด็กอยู่ในสังคม ชุมชน โรงเรียน ซึ่งมักมีสิ่งล่อแหลมที่มีความเสี่ยงนำไปสู่การใช้ความรุนแรง ยิ่งมีตัวกระตุ้นจากการเล่นเกม ที่เนื้อหามีความรุนแรงต่อเนื่องเป็นเวลานาน สิ่งนี้ก็มีผลแนวโน้มในการเป็นอาชญากรในอนาคตได้ไม่มากก็น้อยครับ
จริงๆเด็กเล่นเกมมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีทุกคนเนาะหลายๆคนเขาก็เล่นเกมเขาก็รู้ limit ของเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะต้องสอดส่องดูแลแล้วก็ <clears throat> ให้น้องแบ่งเวลาว่า เล่นเกมเท่านี้ทำงานการบ้านเท่านี้แล้วก็ช่วยเหลืองานบ้านเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องตกลงกัน แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไปทางสื่อหรือว่าคนที่ที่ผลิตเกมอย่างเงี้ยค่ะว่า อย่าให้มันรุนแรงมากขนาดนั้นได้ไหมเนาะคือมันมีตัวอย่างสังคมอย่างเงี้ยค่ะเยอะแต่ถ้าเล่นเกมแล้วอู้อยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารอยากเป็นรั้วของชาติอยากทำงานที่ช่วยสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นมันก็จะสร้างสรรค์หรือรัฐบาลเองจะต้องมี หน่วยที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะคะค่ะว่าก็คงจะต้องมีการกำกับ หรือว่าการมีมาตรการต่างๆว่าเนื้อหาของของสื่อตัวเนี้ยควรจะประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ปรับปรุงตรงนี้แล้วก็พัฒนาประเทศเราก่อนที่มันจะสายเกินไป
นอกจากจะป้องกันในส่วนของผู้ก่อเหตุแล้ว เรามีคำแนะนำดีๆ ที่จะช่วยให้เหล่าผู้ขับรถรับส่งผ่านแอปพลิเคชัน ปลอดภัยจากเรื่องราวร้ายๆแบบนี้ได้ ไปฟังกันครับ
ก็ขอให้ระมัดระวังนะฮะนะโดยเฉพาะเวลาค่ำคืนเนี่ยเวลา ช่วงดึกๆหรือ เวลาที่มันไม่ปกตินะครับแล้วก็เรียกไปรับในจุดที่เปลี่ยวหรือ มัน น่าสงสัยเนี่ยนะครับนะถ้าเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงนะครับโดยเฉพาะเคสนี้เนี่ยนะผู้ต้องหาเรียกให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าไปรับนะซึ่งบนดอยสุเทพนะ เวลาตีห้ากว่าเนี่ยตีสี่ตีห้าเนี่ยซึ่งมันก็ผิดปกติวิสัยอะไรเงี้ยนะครับก็ขอให้ระมัดระวังเพราะว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นจุดที่เปลี่ยวนะครับมันไม่มีผู้คนสัญจรมากนักเนี่ยนะครับนะอาจจะถูกประทุษร้ายได้นะครับนะก็ฝาก เตือนนะผู้ขับขี่รถ รับจ้างนะประเภทต่างๆเนี่ยก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับ ส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอ
เก่าเนี่ย อันนี้รถรุ่นอะไรเนี่ย
The Series กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
น่าเศร้าใจอ่ะมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น